สวัสดีครับ ซื้ออีกแล้ววันนี้นะครับ จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ถูกแล้วก็มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับ เชื่อว่าที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมีเราเตอร์นะครับ เพื่อเอาไว้กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Wi-Fi ในบ้านใช่ไหมครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาใช่ไหมครับ ว่าบางทีเนี่ยเราเตอร์มันค้าง พอมันค้างเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งแรกคืออะไรครับ เราก็ต้องไปปิดแล้วก็เปิดใหม่ใช่ไหมครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เวลามันเปิดทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน พวก cache หรือว่าพวก memory มันเต็ม ร่วมกับความร้อนสะสมที่มีมากนะครับ บางทีเราเอามือไปอังตรงนี้โหร้อนจี๋เลยนะครับ ยิ่งเมืองไทยช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับ มันก็จะทำให้เกิดอาการ hang หรือว่าค้างของเราเตอร์ได้ พออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับ คุณแม่ก็จะเริ่มบ่นนะ พอคุณแม่บ่นนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องโทรไปหา call center ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ call center แนะนำคืออะไรครับ เขาก็จะบอกให้เราปิดแล้วก็เปิดเราเตอร์ใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นคำแนะนำที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เลย เพราะว่าเราทุกคนก็คงจะทำแล้วล่ะ แล้วเน็ตมันใช้ไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับ ถึงได้ยอมโทรไปนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะปิดเปิดเราเตอร์ได้ในทุกๆวันนะครับ ก็จะลดโอกาสที่อุปกรณ์เหล่านี้มันจะค้างได้นะครับ เราเตอร์บางตัวนะครับ จะมีฟังก์ชันตั้งเวลาหรือว่า restart reboot ตัวเองเนี่ยอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าไปที่หน้า 192.168.1.1 ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อให้การทำงานราบรื่นอยู่เสมอเนี่ย การตั้งให้มัน reboot ตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งดีนะครับ แต่นั่นแหละมันก็ต้องวุ่นวายนะครับ หรือในกรณีที่เราเตอร์มันค้างไปก่อนที่จะถึงเวลาที่เราตั้งไว้ มันก็ไม่สามารถจะ reboot ตัวเองได้เหมือนกันนะครับ แล้วการ reboot ในระดับซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ มันก็คงไม่เหมือนกับการปิดแล้วเปิดใหม่ จ่ายไฟเข้าไปใหม่นะครับ มันน่าจะได้ความสดใหม่ของเครื่องที่มากกว่านะครับอ๋อแต่ว่าหลักการนี้มันใช้ไม่ได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ถ้าจะปิดเนี่ยนะฮะควรจะต้อง shutdown หรือว่าสั่ง restart จากระบบปฏิบัติการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เรื่องของ Arduino นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อบอร์ด Arduino แล้วก็ Relay เนี่ยมาทำการโปรแกรมเองได้ หรือจะใช้ Wi-Fi Switch ก็ได้นะครับ แต่ว่างบประมาณเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปถึง 200-300 บาทเลยนะครับ ผมได้มาเจออุปกรณ์ตัวนี้ครับ ซึ่งจริงๆก็ซื้อมาใช้นานแล้วล่ะนะครับ ตอนนั้นเนี่ยใน Shopee ยังไม่มีขายนะ ผมต้องสั่งมาจาก AliExpress นะครับ ราคาร้อยเกือบเกือบร้อยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีใน Shopee แล้วราคาประมาณ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ มันคืออะไร มันคือสายที่เอาไว้ปิดเปิดเราเตอร์ในทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็แปลว่าเราเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ reboot ตัวเอง แล้วก็ทำงานอย่างสดใหม่ในทุกๆวันนะครับ ลดโอกาสที่อินเทอร์เน็ตมันจะค้างได้นะครับ หรือจะเอาไปใช้กับกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะพบว่ากล้องวงจรปิดมันค้างเนาะ เพื่อนๆก็ต้องไปปิดแล้วเปิดใหม่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใช้เจ้าสายตัวเนี้ยมันก็ ปิดแล้วก็เปิดให้เองเลย ก็คือตัดไฟไปชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จ่ายไฟกลับคืนเข้าไปนะครับ โดยวิธีการใช้งานก็คือเพื่อนๆต่อเข้าไปนะครับ ระหว่างเราเตอร์ตรงนี้นะครับกับเจ้า DC adapter ของเราเตอร์นะครับ คั่นกลางไว้แบบนี้เลยนะครับ พอครบ 24 ชั่วโมงหลังจากที่เพื่อนๆต่อใช้งานเนี่ย เจ้าตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ตัดไฟแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปใหม่ โดยช่วงเวลาตัดไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5 วินาทีถึง 30 วินาทีนะครับ แล้วพอครบเวลามันก็จะจ่ายไฟกลับเข้าไป เราเตอร์ก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้กับเราเตอร์ที่ใช้ไฟ 9 ถึง 15 โวลต์นะครับ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมกับเราเตอร์ส่วนใหญ่ที่มีใช้กันทุกวันนี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะเพื่อนๆดูหน่อยก็แล้วกัน คือเราเตอร์เนี่ยควรจะใช้กระแสไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ ตามสเปคของเจ้าตัวนี้ วิธีดูก็คือเพื่อนๆพลิกก้นเราเตอร์มาดูฉลากตรงนี้ครับ อย่างเจ้าตัวนี้เราเตอร์ตัวใหญ่เลยนะ ก็ใช้ไฟ 12 โวลต์แล้วก็ 1.5 แอมป์ ดังนั้นเจ้าตัวนี้ตามสเปคเขาบอกว่า 2 แอมป์ใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้ได้ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้า DC Jack ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นขนาด 5.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานของเราเตอร์ที่ใช้ทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นความรู้นิดนึงก็แล้วกันว่าเจ้าแจ็ค 5.5 มิลลิเมตรเนี่ยมันจะมี 2 ประเภทนะครับ อยู่ที่ขนาดของแกนในนะครับ ถ้าอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น แกนในเล็กนะครับ ถ้าแกนในเล็กเนี่ยก็คือ 5.5 คูณ 2.1 นะครับ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแกนในใหญ่นะครับ แบบตัวนี้นะ ถ้าอย่างอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า 5.5 คูณ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเจ้าสายปิดเปิดเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้กับทั้งแกนในใหญ่แล้วก็แกนในเล็กเลยนะฮะ เมื่อกี้อันนี้ก็เสียบได้ใช่ไหมแกนในเล็ก ถ้าเป็นแกนในใหญ่ก็เสียบได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ สวบเข้าไปนะ ดังนั้นก็ยืดหยุ่นครับ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ขนาดเลย ที่เป็นไซส์ 5.5 นะครับ เนื่องจากข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นสปริงนะครับ เพื่อปรับขนาดเข้ากับแกนที่ไม่เท่ากันได้นะ แต่ยกเว้นว่าเพื่อนๆใช้เราเตอร์บางยี่ห้อนะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้ 12 โวลต์ 5.5 มิลตามมาตรฐานนะ แบบนี้นะครับ อย่างของยี่ห้อนี้เขาก็จะใช้เป็นแจ็ค DC ตัวเล็กนะครับ เนี่ยเสียบไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องตัดต่อสายนะครับ ตัดต่อสาย แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่ามันก็จะดูไม่เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อตัวแปลงมานะครับ ตัวแปลงแบบนี้นะ จาก 5.5 เป็นหัวเล็กนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูไซส์ของ DC Jack ตัวนี้จาก คู่มือของเราเตอร์หรือว่าสเปคของเราเตอร์ที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับ แล้วเพื่อนๆก็สั่งเจ้าตัวแปลงตัวนี้มานะ ตัวนี้ 10 กว่าบาทเหมือนกันครับ ถูกเหมือนกันนะ สามารถที่จะแปลงไซส์มันให้เหมาะเข้ากับเราเตอร์ที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้นะครับ ซึ่งผมได้แนบลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูแล้วก็เลือกใช้ได้นะ พอครบเวลามันก็ทำการตัดครับเราเตอร์ก็จะ reboot ใหม่ด้วยตัวเองนะสะดวกมากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะครับก็ขอแนะนำนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ราคา 30 บาทเท่านั้นเองแต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตที่บ้านเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นมีค่าเท่ากับได้ปิดเปิดเราเตอร์ในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่องซื้ออีกแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ